สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็มานำเสนอนะคะ ยางแบรนด์สมใจนะคะ เอ่อรุ่นที่แม่ค้าถืออยู่นะคะ จะเป็น Somjai x1 นะคะ รุ่นรูในสี่มิลนะคะ ขอบบางยางหนายางยาวอยู่ที่เมตรยี่สิบเซนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางสองชั้นนะคะ มีขีดขาวนะคะ หรืออาจจะเรียกสามชั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่ท่านชอบเลยค่ะ ปกติเรามีสามรุ่นนะคะ ก็คือ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า รูในสี่มิลนะคะเอ่อจะเป็นเนื้อยางมากนะคะ เนื้อยางเยอะนะคะ เปลือกบางนะคะเอ่อวันนี้มันมีมาสองไซส์นะคะ พอดีว่า สิบห้า มิลสีเทาอ่ะของหมดค่ะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเข้ามาเติมกันค่ะอ่า เดี๋ยวเรามาดูของที่ยังมีอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือ สิบสาม มิลค่ะ สีเหลืองนะคะ สิบสาม มิลสีเหลืองค่ะ ตัวนี้ เปลือกบางยางหนานะคะ ยางยาวเมตรยี่สิบเซนตัวเนี้ย ตัวดังตัวแรงเลยนะคะ ที่ใครๆก็ชอบนะคะ แล้วก็สังเกตได้จากการที่คนเอาไปรีวิวอะนะคะ หรือว่าคนที่เอาไปใช้งานจริงนะคะ ก็เสพจากงานที่แม่ค้าโพสต์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ลองดูค่ะ และในส่วนของตัวนี้นะคะ สิบสี่ ค่ะ สิบสี่ รูสี่แม่ค้าทำสีแดงนะคะอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่นิยมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ส่วนสีเทาก็นิยมเหมือนกันอ่าก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ อันนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าของเข้ามาเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวแม่ค้าก็เอามาอวดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามีของเข้านะคะ อ่า ตัวนี้รูในสี่มิลนะคะ ทำทั้งหมดสามสีนะคะ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเทา เดี๋ยวรอของเข้ามาก่อนเนอะ ตอนนี้นะคะ อ่า พร้อมส่งนะคะ สิบสาม สิบสี่ นะคะ รูในสี่มิล แบรนด์สมใจ ตัวนี้เป็นตระกูล เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ เนื้อใสนิ่มค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ปีกส่งมีปลายทางทักมาได้เลยอ่าลืมบอกไปตัวนี้ สิบสาม มิล หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนตัวนี้ สิบสี่ มิล หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ สีเทา สิบห้า มิล ก็หนึ่งร้อยแปดสิบ เหมือนกันนะคะ สนใจก็ทักมาถามได้เลย ฝากไว้ด้วยค่ะ